พุ้นน่ะ เยิ้มเลย <laughs> กะทิครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ มา มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับพี่น้อง ก็คิดอยากเป็นเมนูสมุนไพร จักสมุนไพรหรือเมนูเพื่อสุขภาพ หรือจักเมนูอ้วนนะครับ <laughs> สิมีสองข้าวนะครับ อันนี้ข้าวมูน ข้าวมูน อันนี้ก็ข้าวมูนคือกัน แต่เพิ่นใส่ใบเตยนะครับพี่น้อง คิดอยากเห็นเพิ่นกินนี่นะ มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงโลด เอากะทิราดก่อนครับพี่น้อง นี่ เบิดบ่เบิดบ่ว่ากันนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ ของหวานมื้อนี้ครับผม มามามา แซ่บๆ โลดครับ ช้อนตักครับ โอ้ย ทุเรียนหวานๆ ครับ โอ้ คือสิกินส่งกินยากแต่ครับพี่น้อง เบิ่ง เฮ็ดจั่งใดเนาะ เอาบักนี่บ่ก่อนครับนี่ เอาน้อยๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะ มึงแน่ครับ ยังบ่ได้กินกับพุ้นน่ะ เยิ้มเลย <laughs> กะทิครับ แซ่บครับ มันอีหลีครับ เยิ้มเลย ใส่ข้าว ใส่กะทิ อันนี้เป็นข้าวมูนนะครับพี่น้อง มีในพร้อมครับ ข้างในมึงเนี่ย ในน้อยๆ บางๆ เสียครับ ในน้อยๆ บางๆ โอ้ คักเลย อยากกินพูใหญ่นี่ครับ กินพูใหญ่ๆ นี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย เบิดบ่เบิด <laughs> ช้อนแบบบ่อยากคักครับพี่น้อง ไอ้ช้อนตักนะครับ ตัดลงไข่แน่มันง่ายนะครับ แซ่บครับ โอ้ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลพุ้นนะเนี่ย ตัดเลี่ยนจักหน่อยก่อนครับ ตัดเลี่ยนนะครับพี่น้อง อันนี้แล้วแต่ผู้มักนะครับ บ่าวแดงมัก มันหวานเนาะ ก็ตัดเลี่ยนเอา มึงแน่ใน จักในจักเม็ด โอ้ อย่าเปื้อนครับ พี่น้อง เมนูนี้ <laughs> เมนูนี้อยากเปื้อนหน่อยจักหน้อยครับ อันนี้บ่าวแดงตัดเลี่ยนนะครับ มันหวานโพดครับ ขออนุญาตฉีกด้วยครับพี่น้อง มันอันนั้นโพดครับ มันหวานโพด เอาผักตัดเอาไข่เนี่ยครับ โอ้ บ่อยากคักปานใดครับเมนูนี้ <laughs> อยากเปื้อนโพดครับ แต่ว่าแซ่บนะครับพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ ซอยเลี่ยนได้อยู่ คัก คักอยู่ครับ เอาเข้าไว้นี่แหละพี่น้อง เอาออกก่อนครับ บ่อยากคือดอก คันเฮากินคู่กันนะครับ บ่าวแดงเว้าอีหลี ขอโทษนำพี่นำน้องครับ อยากมาตักกินเท่าข้าวเอา นี่ อันนี้เป็นข้าวนะครับพี่น้อง กินแบบนี้สะใจกว่าครับ กินแบบนี้คือกว่าครับ มันแบบว่ามันบ่เป็นก้อนให้เฮากัดนะครับ คือบาดนี่ครับ คือบาดนี่ครับ อยากเอากะตักเอานะครับ โอ้ แต่ข้าวมูนคักอีหลี หวานจนเลี่ยนครับพี่น้อง โอ้ หวานจนเลี่ยนครับ แต่กะทิบ่าวแดงมักนะ มันออกมันๆ ครับ ข้าวนี่หวานจนเลี่ยน ข้าวนี่ครับ เบิ่งเม็ดครับ น้อยๆ หนึ่งไหม หวานเจ้านี่ครับ หวานแฮงเจ้านี่ ตอนแรกบ่าวแดงสิซื้อสองหน่วยครับ มันเบิด กรอบนอกนุ่มในได้หน่วยเดียวครับ เบิดครับ ได้หน่วยเดียว บ่อยากแม่นทางของเฮาปานใดครับพี่น้อง <laughs> คิดอยากนะครับ แต่ก็บ่เคยกินนะครับพี่น้อง คือบ่เคยเอามากินลงคลิปครับ เคยแต่กินแบบซื้อมาก็ใส่ถ้วยใส่จานเฮากินนำกันจั่งซี้เลยครับ บ่เคยเอามากิน <laughs> เทื่อแรกครับ อ่ะ ลองเบิ่งครับพี่น้อง บ่ลองก็บ่รู้คือว่าครับ อยากรู้ก็ต้องลอง จริงๆ มันแซ่บอยู่ครับ แต่ว่าเวลาเอาข้าวใส่แล้วมันกัดกินยากครับ กระดาษทิชชู่ก็เบิดครับ ไปตลาดก็ลืม สามมื้อสี่มื้อก็ลืม <laughs> คู่มื้อครับ มีแต่ลืมกับลืม ยังว่า โอ้ย ไปมื้อใดก็ เบิ่งซดเบิ่งก่อนครับ ซดกินกับกะทินี่ ลองแล้วก็ลองให้มันสุดรสครับ หวาน ทุเรียนหวานแฮงเลยครับ แฮ่งกินกับข้าวนี่แฮ่ง โอ้โห หวานจนเลี่ยนครับ ถ้ากินเฉพาะทุเรียนก็พอดีแซ่บอยู่ดอก โอ้ อิ่มครับ อู้ คักครับ เอ้า ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับพี่น้อง กะเทื่อแรกบ่าวแดงกะบ่เคยได้กินจักเทื่อครับ แบบว่าเอามากินลงคลิปนี่ <laughs> บ่าวแดงคิดอยู่ว่าสิเอาข้าวเหนียวข้าวมูนมากินนำบ่ หรือว่าสิกินแต่ทุเรียนนะครับ ตอนที่ซื้อมา พอดีกะเห็นข้าวมูนเพิ่นงามนะครับ ก็เลยซื้อเพิ่นมา ว่าสิเอามาลองกินกับทุเรียนเบิ่งนะครับพี่น้อง กะ โอ้ บ่ยังแม่นทางเฮาปานใดครับ <laughs> โอ้ กะบ่ยังแม่นทางเฮาปานใดนะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้กะผิดพลาดประการใด บ่าวแดงก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับพี่น้อง กะเทื่อแรกอีหลีครับ เทื่อแรกอีหลีที่บ่าวแดงเอามากินแบบนี้ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด หรือว่าบ่ถูกใจพี่น้องกะต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ ส่วนผัก ผักนี่บ่าวแดงบอกเลยแล้วแต่คนมักนะครับ ถ้าคนมักหวานกะสิพอดีนะครับพี่น้อง แต่คือจั่งบ่าวแดงนี่มันหวานแฮงโพดครับ บ่าวแดงว่ามันหวานแฮงโพด บ่าวแดงก็เลยเอาผักมากินตัดเลี่ยนนะครับ ผักมันก็สิจืด พอมันจืดกินกับหวานมันก็ซ่อยยับยั้งความหวานไปกับผักได้อยู่นะครับผมพี่น้อง ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่บ่าวแดงพาพี่พาน้องมาแซ่บๆนำกันนะครับ ก็อีกเทื่อหนึ่ง เทื่อสุดท้ายก็ขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด หรือว่าบ่ถูกใจพี่น้อง กะบ่าวแดงก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ เทื่อแรกครับพี่น้อง เทื่อแรกอีหลี <laughs> เทื่อแรกครับที่กินเมนูแบบนี้นะครับ กะบ่เคยกิน กะบ่ถนัดนำนะครับ แต่กะคิดอยากกินกะบ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง กะบ่รู้กะบ่ลอง คือว่าแหละครับ ของแซ่บมันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้บ่าวแดงกะต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง พี่น้องบางคนเพิ่นกะทักเข้ามาให้กำลังใจบ่าวแดงอยู่ตลอดนะครับ บ่าวแดงกะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุดบ่าวแดงกะฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับบ่าวแดงนะครับผม ครับ คลิปนี้บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้อง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับผม นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับพี่น้อง โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านครับผม คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผม สวัสดีครับ